How can I do that?
สามพ่อแม่ลูกพันนำกัน แต่ว่าลูกชายกกบ่มาพัน Happy Four of July. เห็นตัวเองอยู่บ่ตุ ตุเห็นตัวเองอยู่
Huh? I know.
หนึ่งสองสาม อย่าฮากเด้อ ไผอยากกินบ่ปลาเผานี่ มีไผอยากบ่ปลาเผานี่ กับลูกชิ้นเผา ปลาหมึกเผา นี่คนเผา อันนี้คนติ อันนี้คนติ และคนกิน อันนั้นคนกิน อันนี้คนติ อันนี้คนเผา คนบ่หยัง คนบ่มีอิหยังนำหมู่แล้วแม่นอยู่ในห้อง
บ่สนดินฟ้าอากาศ
บ่สนว่าบ่สนจั่วอิหยัง
บ่สนดินฟ้าอากาศของไผละสิว่าบ่สนใจ
เอาพ่อกับลูกผู้ใดสิผู้ใดสิอิ่มก่อนกัน เอาคักๆลูกหลาข้อย น้ำมูกย้อยแล้วบาดนี้ลุงศิษย์น้อยเอ้ยเผ็ดแล้วบาดนี้ไปเอาน้ำมากินไป
อืมอืมอืมนี่เดี๋ยวว่าเจอล้างมือเหรอ
ลุงศิษย์น้อยเผ็ดแล้วบาดนี้
อืมอืมอืม Wash your hand.
ไปละเผ็ดบายบายได้ไหม